การจะก้าวมาเป็นแชมป์มันช่างยากเย็น แต่เป็นแชมป์เหนือแชมป์มันช่างยากกว่า เอส ที กกทเขาได้จัดมา ให้บรรดาแชมป์ลูกหนังได้มาเจอกัน ทุ่มพลังกายใจไว้เป็นเดิมพัน ต่อเติมความฝันของเด็กๆไทยเส้นทางฟุตบอลอาชีพคงอีกไม่ไกล การกีฬาของไทยพร้อมจะทุ่มเท เมื่อหัวใจยังเต้นอยู่ ขอสู้ทุกลมหายใจ จะคว้าแชมป์มากอดไว้ แชมป์ชนแชมป์ฟุตบอลเกมแห่งศักดิ์ศรี แชมป์ชนแชมป์เส้นทางอาชีพที่ฝันใฝ่ แชมป์ชนแชมป์ทุ่มแรงกายเทแรงใจมุ่งไปให้ไกลเกินฝัน แชมป์ชนแชมป์ฟุตบอลเกมในวันนี้
ลุยมาแล้วโอ้โหยิงเลยลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะครับพรพิพัฒน์ แล้ว กดลูกนี้เฮ้ยเข้าเลยครับเฮ้ยผู้รักษาประตูขาตายครับ โอ้ เหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่าเข้าเฉยเลยครับ พิทักษ์พงษ์วงจันดีครับน้องฟุตซอล โอ้มุมเหมือนไม่มีครับแต่ว่าผู้รักษาประตูน้องวัชระชูเลิศนี่ขาตายนี่นะครับ น้องวัชระดูเหมือน โอ้โหพอบอลตกพื้นแล้วพุ่งเข้าเสาเลยครับ พรพิพัฒน์ พุทธแก่นวง มาทางซ้ายติดมาแล้ว โอ้โหนี่เร็วจัด ยิงลูกนี้สวยมากครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โหนี่ครับ สมราคาครับ สุภาวริศใบสนครับ นี่ก็ เซ็นสัญญากับ บี จี นะครับเห็นแววดูการกระชากครับ แล้วกดด้วยขวาลูกนี้โอ้โหผ่านมือพรพิพัฒน์เข้าไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทีบาปแล้วนะครับเปิดเข้ามาตั้งหัวโมงหรือเปล่า ยิงอีกทีหนึ่งโอ้เข้าไปเลยครับโอ้ย นาทีบาปพูดไม่ทันขาดคำครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด ปุณณวิทย์คำจันลาดครับ สองประตูต่อหนึ่งโอ้ย แล้วจะหมดเวลาแล้วด้วยครับ โอ้โห เอาละครับ นี่ครับดูลูกนี้ เหมือนไม่มีอะไรครับ แล้วดูน้องปุณณวิทย์กดขวาลูกนี้โอ้โห ยังโหดครับ เปิดเข้ามาแล้ว หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห TACTEAM ไม่ได้รุ่นเก้าแต่ได้รุ่นสิบปีครับ โอ้โห ปุณณวิทย์คำจันลาดครับ ยิงนาทีก่อนหมดเวลาหนึ่งนาทีครับ คว้าแชมป์ในรุ่นสิบปีไปครองครับ โอ้โหสุดมันครับ สำหรับ มหกรรมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนสร้างเศรษฐกิจนะครับ SAT NSDF ครับ Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ